อันนี้มาสาธิตวิธีการใช้หน่อยนะครับ อันนี้คือตัวล็อกนะครับ แล้วก็ปลดออก ยางพวกเนี้ยข้างในเนี่ยมันจะมีเชือกนะครับ ใส่เชือกไว้เวลาขาดมันจะไม่ดีดมาโดนเรา แต่จริงๆมันก็ไม่โดนหรอก แต่ก็คือใส่ไว้เพื่อความปลอดภัย ส่วน เชือกเนี่ย เวลาจะเปลี่ยนจะอะไรเงี้ยเราก็เจาะรูใช้ตะปูหรืออะไรก็ได้เจาะรูเข้าไป แล้วก็เอากาวร้อนเทไปที่รู พอเทไปที่รูแล้วตรงเนี้ยมันจะแข็ง แล้วไม่มันจะไม่ฉีกขาดอีกเลย ใส่อะไรเข้าไป มันก็จะแข็งมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรพวกเนี้ย เจาะรูแล้วก็ ทากาวร้อนทั้งนั้น ส่วนตรงอื่นไม่ได้ทำ ตรงอื่นนิ่มปกติ ตรงนี้ส่วนแถวๆเนี่ยจะแข็ง ไม่มีปัญหาการฉีกขาด ส่วนว่าอะไรที่มันโดนแล้วทำท่าจะฉีกขาด เราก็เอากาวร้อนทามัน มันก็จะไม่บาดเหล็กมันก็จะไม่บาดบาดไม่เข้า นะครับ ก็คือมันจะเปลี่ยนง่าย ไล่ให้ตรง ลูกปืนพวกนี้สำคัญ ลูกปืนพวกนี้เป็นเหล็กหมด ไล่ให้ตรง ไอ้ตัวนี้มันจะคล้อง ตัวนี้จะอยู่เหล็กตัวนี้พอผุบลงไปแล้วตัวนี้จะฟาด ปืนมันก็จะออก เข้าแบบนี้คล้องแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเซฟ ถ้าเราไม่ปลดออกมันก็จะฟาดไม่ไป เนี่ย ตัวนี้มันจะผุบมันส่งมันอยู่กับไกลพอผุบปุ๊บตัวนี้ก็จะฟาด ส่วนการขึ้นก็คือแบมือนะครับ อย่ากำ แบ แล้วก็เอาเหลี่ยมเนี่ย มุมเนี่ยลงพื้น แล้วก็ดันไปเลย ส่วนตัวนี้จะปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้มันไม่ดีดกลับหรอก เพราะว่ายางมันล้างไว้ แต่เราปลอดภัยเราก็ปิดก็ได้ เชือกพวกนี้เวลายิงแล้วแกะออกมาค่อยบ่าได้ มือจะว่างสองมือเพื่อลอย กระบอกสาย นะครับ แล้วก็มาต่อที่ กระบอกสาย เราก็พันเชือก ให้เสร็จ เหลือไว้หน่อยหนึ่งเวลาเราวางลูกดอกมันก็จะต้องใช้ระยะเชือกหน่อย แล้วก็เหน็บ เข้านี่ แล้วก็ชักออกมาแล้วก็เหน็บเข้า เหน็บธรรมดาแบบนี้เอาเงี้ยงขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็ก ลูกจะไม่เคลื่อนแล้ว ส่วนปืนพวกเนี้ยมันเป็นการส่งตูด มันเป็นการส่งตูดมันจะมีน็อตแล้วมันจะมีหัวน็อตหัวน็อตนี่เป็นสแตนเลสนะครับมันจะส่งตูด ส่งตูดก็คือต้องใช้ผู้ช่วยถ้าไม่มีผู้ลูกจะเพี้ยนลูกจะไม่ตรงออกซ้ายออกขวามั่ว ไม่เหมือนปืนที่เขาใช้กันก็คือพวกนั้นเขาจะส่งกลางลูกดอกแต่นี่มันเป็นส่งการส่งตูดลูกดอก มันก็เหมือนพวกธนูพวกอะไรเงี้ยมันจะต้องมีผู้ช่วย เพื่อเวลาสีกับลม มันเป็นการส่งถ้าเกิดส่งตรงกลางมันไม่ต้องใช้แต่ถ้าเกิดส่งที่ตูดเนี่ยมันต้องใช้ ก็ใช้เหล็กเส้นทั่วไป เหล็กอะไรก็ได้เล็กใหญ่กว่านี้ก็ได้เล็กกว่านี้ก็ได้ก็อยู่ที่น้ำหนักแล้วก็ความแรง เราแค่เติมน้ำหนักลูกดอกให้มันได้ส่วนแง่งนี่ที่ทำไว้ใครจะใช้แง่งก็เอามีดงัดออกมามันก็เป็นแง่งแล้ว ก็ประมาณนี้ พวกนี้ใช้เหล็กวัสดุพวกนี้ใช้เหล็กหมดไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้ศูนย์เที่ยง พวกนี้โอเคหมดแล้วครบแล้ว แล้วก็ถ้ามีมอเตอร์ไซค์นะวางไว้ที่หน้ากระจาดมอเตอร์ไซค์ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกไม่ให้เคลื่อนเนี่ย มันก็จะไม่เคลื่อน ไม่ต้องแบกไม่ต้องอะไรไปสบายเลย โอเคครับ ปลดล็อก แล้วก็ยิง พอยิงก็อยู่สภาพนี้เวลาใส่ก็กลับมาใส่เหมือนเดิมแค่นี้